พื้นปูไอ้นั่งในกระต๊อบครับ ลอยน้ำหมดเลย สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำครับผม อันนี้เป็นน้ำที่ฝนตกสะสมตกต่อเนื่องครับผม นี่ อันนี้คันคูที่เฮ็ดรอบดงยาง ท่วมคือกันครับผมเนี่ย น้ำทะลักเข้าในป่าล่ะ ข้างนอกก็เต็มครับ ใกล้จะท่วมแล้ว แต่ส่วนทางนั้นท่วมแล้วหั่น ขาวๆ นั่น ขาวมาบๆ เลยพี่น้อง น้ำ เป็นเขาเจ้าหาปลา ขี่เรือไวๆ อยู่ อันหม่องน้ำขาวๆ นี่ทุ่งทำเลเลี้ยงสัตว์พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำไปเลย เรื่องกระต๊อบ กระต๊อบหม่องนายฮ้อยทมิฬมาพัก หม่องเลี้ยงควาย น้ำก็ท่วมแล้วพี่น้อง เนี่ย คันคูหม่องนี้ก็จะจกเฮ็ดให้ขี้ดินขึ้นมา ช่องนี้เป็นทางเขาออกได้ น้ำก็ท่วมแล้วพี่น้อง พุ้น น้ำท่วมเข้าในป่าแล้ว พุ้น คอกควายก็อยู่หั่นครับพี่น้อง นี่ทางคอกควาย ควายเขานอนกับเขานี่แหละ เนี่ยทางเขา อันนี้นี่แหละ ญี่ปุ่นกับแม่นนะครับ มันก็ทางเขาคือกัน อยู่ในดอนนี่ น้ำก็เต็มแล้ว กระตูบอันนี้น้ำก็ท่วมแล้วครับ ท่วมพื้นแล้ว อันนี้เป็นคลองพี่น้องนี่ ตรงนี้ เป็นทิวป่าไม้ไปนี่ เป็นคลองน้ำ เป็นก็คลองน้ำคือกันนี่ เป็นทิวหญ้าไปนี่ ข้างคลอง ข้างยูคานี่ นี่เขาเจ้าดักอีหลง ดักกุ้ง ดักปลาซิวน้อย น้ำเต็มเลยพี่น้อง น้ำลึกขนาดนี้ ไปทางใดก็ลึกครับผม สิได้ย่างไปขึ้นคู ลุยน้ำไปแล้วครับ อีก 2 มื้อ 3 มื้อ ถ้าน้ำบ่ลงครับ น้ำจะขึ้นถึงหม่องไอ้ผูกควายเลยครับพี่น้อง หม่องผูกควายก็อยู่ในหั่น ในป่าหั่นครับ นี่ ในป่าหั่นพี่น้องครับ เลี้ยวเข้าไปข้างใน จะมีหม่องผูกควายอยู่ ท่วมไปเบิดเลยพี่น้อง โอ้ ท่วมแท้ๆ เกือบบูด น้ำท่วมเกือบบูดแล้วพี่น้อง เอ้ย ท่วมเกือบบูดแล้วพุ้นน่ะ ท่วมแท้ๆ เกือบบูดนี่ ท่วม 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 เอ้ย เขาเกือบบูดแล้วพี่น้อง น้ำ พุ้นน่ะ พื้นปูไอ้นั่งในกระต๊อบครับ ลอยน้ำหมดเลย นั่นก็ดอนป่าไผ่ เป็นหนองอยู่ในหั่น น้ำก็ท่วมหมดแล้ว อันนี้ก็คลอง คลองครับนี่ คลองน้ำไปนำข้างป่ายูคานี่ ลึกประมาณเกือบ 3 เมตรพุ้นน่ะ พุ้นน่ะปลา โอ้ ปลาตัวบักใหญ่ บ่อนวุบขึ้นไหม บ่ต้องไกล ทางควายครับผม คอกควายอยู่ในนี่ ทางนี้ก็มาฮอดนี่แหละพี่น้อง ไปบ่ได้อีกแล้ว น้ำขึ้นเต็มเลย ผู้เพิ่นเอามามัดนี่ เพิ่นก็พากันย้ายแล้วล่ะครับ ย้ายขึ้นไปพุ้น หม่องสูงๆ น้ำยังบ่ทันขึ้นพุ้น แถวนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อมาก็ลำบากแล้ว เมื่อไอ้ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา น้ำยังบ่ได้ขึ้นพี่น้อง หม่องเลี้ยงควายแถวนี้ยังเบิดนี่ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 14 15 แถวนี้ยังเลี้ยงควายได้อยู่ครับนี่ แต่ตอนนี้นะ มื้อนี้ก็วันที่ 9 แล้วครับผม หมดเลยครับ 9 สิงหาคม น้ำท่วมเบิด แถวนี้ครับบ่เหลือ ป่าหญ้าหลายๆ นี่บ่เหลือเลยครับ โอ้โห พี่น้อง ปลาไหม โอ้ บ่อนบึ้มเลย ตัวบักใหญ่ ปลามันขึ้นมาเบิดเลยพี่น้อง อันนี้รถยังมาได้อยู่ครับ เพราะว่าคูนี่มันสูงอยู่ มาได้ก็อยู่แต่นำคูนี่แหละ ใส่เบ็ดพี่น้อง หาปักเบ็ด น้ำก็ขึ้นหลาย นี่ครับ ควายเขาเจ้าเอาเข้าไปในนี่แหละ ฝากต้นไม้ใหญ่เข้าไปนี่ แต่ว่าน้ำอยู่ทางนี้ก็จ่อขึ้นคือกันครับผม น้ำขึ้น ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ทางนี้ก็ขึ้นหลาย ยังมีอยู่สองคอกครับ ที่ยังผูกอยู่ด้านล่างนี่ เพิ่นบ่ทันได้ย้ายขึ้นไป เอ๊ะ น้ำขึ้นมาพี้แล้วครับ น้ำจ่อขึ้นมาฮอดพี้เบิดแล้ว มีทางเป็นดินเหนียว ทางขี้เลน มันอยากติดล้อรถแหน่จักหน่อย ถ้ารถลงมา แต่ถ้ามันแห้งแล้วมันก็แข็งเป๊กไปแล้วครับ แต่ตอนนี้มันก็เป็นดินเหนียว ไปยากมายาก ขนาดย่างนี่มันยังเหนียวติดเลย นี่เด้อครับ ตีนน้ำอยู่นี่แหละ ตีนน้ำมันเจือขึ้นมาฮอดพี้ พุ้นน่ะพี่น้อง มาแต่พุ้น ปีนน้ำขึ้นมาพี้ โอ้ อยู่ฝั่งพุ้นคือกันครับพุ้น ทางพุ้นก็ท่วมคือกันเด้ พุ้น น้ำนี่ขาวมาบๆ อยู่ทางพุ้น แต่ของผมนะเอาขึ้นหนีจากนี่แล้ว เอาไปมัดสูงแล้ว บ่ได้เอาลงมาทางนี้ครับ ตะกี้คอกเก่าก็อยู่พุ้น อยู่เลาะน้ำพุ้น ย้ายขึ้นมาแล้ว ย้ายขึ้นมามื้อก่อนครับผม คลิปก่อนนะครับ ย้ายขึ้นมาคลิปก่อนนะ ที่เฮ็ดคอกใหม่นั่น ย้ายขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็เป็นทางย่างยากแหน่จักหน่อย จักหน่อยเขาเจ้าก็ย้ายขึ้นแล้วครับ เพราะว่าน้ำมาเรื่อยๆ ถึงแม้นฝนสิบ่ตกแฮง แต่ว่าน้ำมันตกครับ ฝนสะสมครับผม แล้วก็ไหลมาจากทางเหนือ ถ้าทางเหนือฝนยังบ่เซา น้ำไหลมาเรื่อยๆ น้ำโขงครับ ก็หนุนอยู่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานที่หม่องเลี้ยงครับผม เหลือน้อยเดียวเนาะ นี่แหละครับหม่องเลี้ยง มันก็บ่แม่นว่าหม่องเลี้ยงควายหรอกครับ เนี่ยมันเป็นในป่าชุมชน ขึ้นไปอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง มันบ่มีหม่องไป จำเป็นก็ต้องได้เอาเข้าสถานที่แห่งนี้ตั๊ว มันก็บ่มีหญ้าดอกพี่น้อง แต่ก็พอเอามาเล็มแก้ขัดได้ ก็มีตั้งแต่ขี้ดินนั่นแหละ ดินเขาเอาถมเนาะ ควายเป็น 200 พุ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด ฮอยควายย่าง หญ้าไสมันสิมาเกิดได้เนาะ มันเหลืออยู่ส่ำนี่แหม ตัวนั้นย่าง ตัวนี้ย่าง หญ้ามันก็ ตัวนั้นกัด ตัวนี้กัด โป่งบ่ทันแล้วพี่น้อง แต่เกี่ยวให้กินครับผม อันนี้เกี่ยวมามื้อเช้านี่ บ่ายๆ จัก 3 โมงแลง จั่งปล่อยหากินหญ้าเล็มจักหน่อย 4 โมงแลงก็ไล่เข้าคอกครับ กินหมดแล้วพี่น้อง ต้นไมยราบเนี่ย เหลือตั้งแต่กลางแล้วครับ โอ้ สิหมดรถแล้วพี่น้องเอ้ย กินจนสิเบิดรถแล้ว เกี่ยวมาจนล้นรถพี่น้อง เหลือแค่นี้ละ เหลือได้กินอีก ตัวละแบกก็แม่นเบิดเลย เฮ็ดหม่องพักไว้นี่ล่ะ ริมทาง สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่